สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ในเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ค่ะ ก่อนจะไปเรียนเรามาเรียนคำคล้องจองอาหารของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบแรกครูเก๋จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ อาหารหลักทั้ง 5 หมู่ พวกหนูหนูควรจำไว้ โปรตีนจากเนื้อนมไข่ผักผลไม้มีวิตามิน ข้าวแป้งเผือกมันควรกิน ไขมันทั้งสิ้นกินน้อยลงได้ อาหารบำรุงร่างกาย กินหลากหลายร่างกายแข็งแรงรอบต่อไปเด็กๆ พูดตามครูเก๋นะคะ อาหารหลักทั้ง 5 หมู่ พวกหนูหนูควรจำไว้ โปรตีนจากเนื้อนมไข่ ผักผลไม้มีวิตามิน ข้าวแป้งเผือกมันควรกิน ไขมันทั้งสิ้นกินน้อยลงได้ อาหารบำรุงร่างกาย กินหลากหลายร่างกายแข็งแรง เด็กๆสามารถทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะไปดูบทเรียนถัดไปเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่ของเราประกอบด้วยอะไรบ้าง หมู่ที่ 1 เลยนะคะ คือหมู่โปรตีน หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่ 3 เกลือแร่ หมู่ที่ 4 วิตามิน และหมู่ที่ 5 ไขมันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าอาหารแต่ละหมู่ประกอบด้วยอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ หมู่ที่ 1 โปรตีนนะคะ โปรตีนประกอบด้วยเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วเหลือง ถั่วเขียว และถั่วลิสงค่ะไปดูหมู่ที่ 2 กันเลยค่ะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตนะคะ ประกอบด้วยมันเทศ ข้าวกล้อง ข้าว แป้ง เผือก มัน ถั่ว และน้ำตาลค่ะต่อไปหมู่ที่ 3 วิตามินนะคะ ประกอบด้วยฟักทอง มันเทศสีเหลือง คะน้า ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ตำลึงแครอท และผักต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ต่อไปหมู่ที่ 4 เกลือแร่ค่ะ ประกอบด้วย ผักผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ เช่น ส้มโอ ลูกพีช องุ่น เสาวรส กล้วย มะละกอ แอปเปิ้ล และผลไม้ต่างๆ ที่เด็กๆชอบทานนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ หมู่ที่ 5 ไขมันนะคะ ไขมันก็จะประกอบด้วยครีม เนย ชีส น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันงา น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดดอกคำฝอย น้ำมันถั่วลิสง และน้ำมันชนิดต่างๆอีกมากมายนะคะ นะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่และหมั่นออกกำลังกายนะคะ จะทำให้เด็กๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะ ส่วนวันนี้ครูเก๋ก็ขอลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะ